ถ่ายคนนำตัวเนาะแม่ค้าก็มีแต่ผู้งามๆเนาะ
นี่จาน40 บาทล่ะ
เอาหน่วยที่พร้อมกินน่ะ
อันนี้สุกแล้วล่ะ วันนี้100ค่ะ นี่40 บาท
บักเขียบพันธุ์หยังน่ะบักนาน้อยน่ะ
ไป เป็นหนังอัน
พันธุ์หยังที่เขาแกะเปลือกออกกินได้เลยเขาเอิ้นอิหยัง มีบ่หนังอะ
น้อยนี่50 บาทแต่เราดู
บ่สุกบ่หนังอ่ะ
อันนี้บ่ทันสุก อันนี้หนัง งมแล้วหมดแล้วเนี่ย อันนี้เนื้อเล็กเจียมหนัง เนี่ยน้ำ50 บาท40 บาทค่ะ
เออเอาที่แบบกินได้เลยอะ มักบักเขียบหนังเพิ่นว่าที่มันปอกกินได้อะ
หนังน้อยนี่
ปาดขึ้นหลายกันเลย สิซื้อผู้ใดแน่
ลาซื้อพ่อต้มแม่แม่ได้จานละ20 บาท
เอานั่นเด้บักแดงๆนี่ยังอ่ะ
พี่พวน
เอาบักผีพวนติ
60 บาท
เขาเอิ้นผีพวนติแดงๆ
จานละ20 บาทสามจานละไม่ปลา
อันนี้ก็20 บาทติน่ะ
วันนี้60 บาท
โอ้ยเอาหลายหลาย
ว่าค่ะเขียบหนังค่ะเขียบหนังค่ะ
ปาดเห็ดปวกนะ
เขียบซุปค่ะเขียบซุปค่ะ
ปา
เขียบซุปค่ะ
ด ดอกใหญ่คักใหญ่แน่เลย
จ้าดอกใหญ่ซื้อให้นะคะ เอาไปซุปค่ะไปซุปเอาไปป่น
เออ
เอาไปซุปตำน้ำพริกค่ะ
นี่เนี่ยซื้อผีพวนเนี่ย
พี่พวน
ผีพวนจักบาทกับผีพวน
60 บาท
20 บาท
เอาเบิ่งของสวย
ทั้งเบิดอ่ะ
แม่น
เอาเบิ่งของสวย
ให้หมดนั่นละ60 บาท
ผู้ใดล่ะ
เอาผีพวน
หางามๆมารับเลยแก้วหางามๆมารับเลยคุณนาย
อุดหนุนแม่แล้วเนี่ยผีพวนเนี่ย
ต้องเป็นฝ่าย ต้องเป็นฝ่ายต้องเป็นฝ่าย
เดี๋ยวผีพวนเนี่ยเอา
จ้า
เอาแบ่งกันก็ได้
หมดแล้วล่ะโอ้มันทำมันหลายกว่านี้
คุณนายเห็น
มือไหนตัดไม้เอาไม้ตัดเที่ยมันหมด
ค่ะเห็ดงามๆค่ะเห็ดสวยๆค่ะ
ก็ไม่ขายละตอนนั้นเที่ยวมีควร
เจ้าไปตัดเองบ่ยาย
เนี่ยทุกปีมันหลายกว่านี้นี่
ผู้ใดไปขึ้นให้เจ้า
อาลูกว่า
เตี้ยอ๋อว่าเป็นขึ้นเองอ่ะ
เขาไปเอาลูกเขาไปเอาหลาน
สาวกับพวกแกแล้ว เอาเขียบซุปอีกไหมค่ะ ซอยไหมค่ะอุดหนุนไหมค่ะเขียบซุปไหมค่ะ
นี่คุณปินเนี่ยซื้อเห็ดเนี่ยไปซุปอ่ะ
สวยเลย
ตะไคร้เห็ดปวก
ค่ะ อันนี้เห็ดปวก
จักบาทเนี่ยขายจักบาท
อันสองอันนี้ 150 จ้าอันนี้80จานละ80
ป๊าด
บาทไหมจ้าสองอัน150อันนี้ก็150สองอันค่ะ
นี่จะดอกง่ายๆ
อันนี้ก็80 บาทจังสิเห็ดปวกจ้า
ป๊าด เอาไปเฮ็ดหยังกินน่ะ
อันนี้ 100 สองอันจ้าเห็ดแกง จ้าเป็นเห็ดแกง
เอ้า
หมูเห็ดปวกเห็ดไข่กับอันละ80จ้า
นาวหล่นบ่แม่
ซุปได้บักหลายค่ะ
อันนี้เห็ดแกงเลย
นี่เด้อ
เอาเสื่อยเนี่ยบอกแล้ว
<laughs> นาวหลายโพดครับอยู่บ้าน
สองอันนี้ก็150เป็นไทยบาท
อันนี้ลดให้ 70 จ้า
แย่นั่นก็เอาแน่ สมชายมา
ใส่กันเลยค่ะ
โหลด
70 บาทจ้าดอกงามงามหมดเลย
สมชายมา
งามจ้า ดอก70 บาทจ้า
เรียกก็เรียกโลด
เอาใส่กันเนี่ยเนาะค่ะเนาะ
จะเอาหรือค่ะดอก
อันนี้50จ้าอันนี้ 50บาท
มีจานละ50
ก็ขอลดเรานำแหน่
อันนี้ 80ค่ะถ้าขายใส่กันนี่เอาน้ำ 150 ด้วยค่ะ
ขอลดคุณแม่นำแหน่น่ะ
มันเห็ดหลายเจ้ามาใส่กันค่ะ
เออ
เป็นสามคนคุณค่ะ
ป๊าด
โอ้ยปวดเตือนเหมือนตัวไม่รู้เหยียบมาหน่อย
อาจารย์ไหนค่ะ เอานี่กับนี่แอนบ่จ้ะ
ถ้าไม่รู้เหยียบมาหน่อย ค่ะ เก็บย่างแซ่บๆค่ะ
อืม
ไม่เสียเบ้าตักค่ะ
อีหลีเนี่ย
เอาอีหลี
พู้นทางพู้นก็งามเห็ด
จ้า
โอ้แม่ค้ามีแต่ผู้สาวตั่วนี้
สาวเหมิดค่ะสาวเหมิด
<laughs> แม่ค้า
สาวเหมิดสาวเหลียหน่อย
แม่ค้ามีแต่สาวๆอะ
สาว แล้วว่าไม่ค่ะพี่จะผู้สาวสาวเหมิด
<laughs>
สาวเหลือน้อยค่ะ สาวเหมิดค่ะ จะได้ดูหลายอย่างไรเป็นสาวก็ได้
<laughs>
สาวเหลือน้อย
ขออนุญาตถ่ายก่อนเด้อแม่
ไม่ใช่สาวเหลือน้อย
โอ้เพิ่นสิย่างมาหาเบิ่งดอก นี่ทั้งพี่ก็มีเด้อเพี่ย
จ้าสองอันร้อยสนิ
เออมาเอาทั้งพี่นำแหน่เพี่ยหลายอยู่เพี่ยเห็ดอ่ะ
ยายไปหยอดไปหมองละอันสองอันนะคะ
อ๋อ เพี่ยเพี่ยเพี่ยมีแต่งามๆเห็ดอ่ะ
จ้ามาเอาไห้เนี่ยค่ะเนี่ยเหลือตำเนินนึง
พวกเจ้าไปเก็บเองบ่แม่
จ้าเจ็บเองจ้า
เอ้เข้าโคกเองล่ะติ
จ้าเขาเอวโขกเองไตเองเลย
เอ๊
จากน้อยกับบรรทม
คือขายคือกันแต่บักเขียบคือว่าหลายแท้ ปลูกเองบ่เพิ่นปลูกติ
บ่แม่นดิผู้หนึ่งซ้ำนี่ผู้นี้ซ้ำนี่ผู้นี้ซ้ำนี่แม้จะมารวมกัน
ยายว่า คุณฝรั่งเพิ่นมาซื้อของ บอกยายยายนี่เบิ่งนะ
<laughs>
เห็นว่าเป็นฝรั่ง
มีฝรั่งจั่งใดลาวตั่วนี่
ยายว่า
<laughs>
<laughs>
นี่อำแล้วว่า
คนบ้านเรานี่ล่ะแม่
ข้อยก็งงนี่เราเว้านะน้อยมึงเบิ่งฝรั่งข้อยก็บ่ทันได้เหลียวเห็นฝรั่งเออมึงเบิ่งฝรั่งถ่าย
เพิ่นฝรั่งอยู่ไส เหลือหาคือกัน
บ่
รูปอะ
บ่แม่นบ่บ่แม่นเราเห็นผมแดงๆพู้นบ่ฝรั่ง
แล้วก็ว่านี่แหละเบิ่งฝรั่งว่างั้น
เห็นเจ้านี่ล่ะ
<laughs>
แล้วว่ากูเบิ่งฝรั่งมาแล้ว
เราขาวแล้วก็เป็นสันล่ะเราคนขาว
อือ
เราเลยเหลียวทางสายตาผู้เฒ่าเนาะ
ครับ บักเขียบนี่เราปลูกเองบ่แม่คือหลายแท้
เองจ้า
นี่เด้เฮาเฮ็ดไว้กิน
โอ้นั่นเห็นบ่นี่โอ๊ยเหี่ยแล้วโอ๊ย
มันใส
เกียบปลูกเอง
ติ อันนี้มันคือเป็นจั่งซี้แม่
อันนี้มันบักเขียบอัน
ฮะ
ยังก็น้อยนงไม่ยังก็เอิ้น
น้อยนง น้อยนงบ่แม่นบักเขียบน้อยบักเขียบน้อยนงบ่แม่นบักโอ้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 เรียบ
นั่นโอ้ เอาเก็บให้ มันหล่นมันหล่นมันหล่นเอา
ไปยากแล้วไอ้แล้วเก็บไปแล้วจับน้ำร้อนได้ละ
อืม
น่าไหนมาแล้วเก็บไปขอบคุณ
<chuckles>
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อืม <chuckles>
เราก็กำลังส้มบักเขียบอยู่เนาะ
มันหน่วยใหญ่คักฮะ
ฝนตกบัดนี้ต้นไม้น้อยนง
เนี่ยน้อยโหน่งอ๋อ
แต่ว่าสุกต้นว่าหันไปติดจะได้จังสุกต้น
ที่ อืม ปลูกอยู่หม้องจั่งใดหม้องปลูกอยู่หม้องจั่งใด
อุ้ย
ปลูกอยู่นั่นนั่น
นั่นเด้ค่ะปลูกไปเลยเนี่ย
นั่นเนี่ยมันปลูกไปเลยแม่นั่นแม่
โน้นบ้านเนี่ย
มีแต่ต้นบักเขี
จ้ะ
เนี่ยต้นมะเขียบแล้วเขาไปเนี่ย
ยบต้นนั้นนี่ค่ะ ฝังไปน้ำคูน้ำสวนเขา
ที่
เออปลูกไว้น้ำ
ไปเลย
อืม
สายหัวน้ำคูนะ
ปลูกง่ายบักเขียบ
เดี๋ยวผมสิให้เลาย่างมาหาเบิ่งห่าเลามัก โอ้
กันดินไม่นี่ก็งาม
ครับบักเขียบเนี่ยติ
แม่ปลูกใหม่ๆดินใหม่ๆนี่งามค่ะ
หน่วยใหญ่กันดินใหญ่
หน่วยใหญ่เนาะ
แม่นแต่กันดินใหม่ๆ
อันนี้ก็มัน หลายมาหลายปีแล้วก็หน่วยบ่ดีหน่วยบ่งาม
คันต้นเก่าเนี่ยมันก็สิบ่อันงามปานใด
เออนี่ล่ะนี่เบียร์นี่ซื้อเบียร์มาเบียร์ละ100พุ่นนี่นี่
อืม บ่หมู่นี้คันเรากินแล้วเรา โยนไปมันเกิดเองบ่
เกิดอยู่จ้ะ
เกิดคือกันแม่นบ่
เขาวานไปเขาอยากวานไปใหม่หม่องไหนพอหนาฝนมาพุ่นละหนาฝนพุ่นละมันจะเกิด
อ๋อ ครับ
หนาฝนปีรุ่นพุ่น
โอ้ สู้ชีวิตเนาะแม่เนาะทำมาค้าขาย
แม่นทำมาหากิน
ทำมาหากินไป
หาอยู่หากิน
ครับ
ไป
หาเห็ดก็ขายเห็ดหน้าบักเขียบก็ขายบักเขียบเนี่ยติ
ว่าได้ไปแลกของทะเลเพิ่นกิน
<laughs> แม่นบ้านเราบ่มีของทะเลเนาะ
ว่าได้ไปแลกปลาทูเพิ่น
เออ แลกปลาทูแม่นบ่
จ้าแลกปลาทูแลกปลาหมึกแลกอยู่ร้านเพิ่นมากิน
<laughs> เออ แม่นเดะล่ะเนาะ
จ้า
อือฮึ
เราสิกินแต่เห็ดแล้วมันก็เปิด
มันก็เปิด
แม่ นๆๆคนในเมืองก็อยากกินแกงเห็ด
จ้า
คนในเมืองคนไอ้บ้านเราก็อยากกินของในเมืองติ
<laughs>
ธรรมดาเป็นธรรมดา
แลกเปลี่ยนกัน
แลกเปลี่ยนกัน
จ้ะแลก
ไปมาทางพี่นำแหน่เด้อ เพี้ยมาทางพี่นำแหน่เพี้ย <laughs> เอาให้กำลังใจแม่ค้ามีแต่ผู้สาวเด้เห็นบ่ครับพี่น้อง
แม่
โอ๊ย
ค่ะมีแต่ผู้สาว
เออ
<laughs> รุ่น
มีแต่สาวๆ <chuckles>
จ้ามีแต่สาวสาวสิหมดแล้ว
รุ่น
อันนี้เขาเอิ้นตลาดบ้านหยังเกาะแม่
สาวเหลือหน่อย
พิกัด
ตลาดบ้านนั่นหัวหนอง
บ้านหัวหนอง
หัวหนองตำบลดอนหว่าน
ใช่
บ้านหัวหนองตำบลดอนหว่าน
อำเภอ
อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ
จ้า ตลาดนัดของป่า
พี่น้องผู้ใดผ่านมาอย่าลืมแวะ ซื้อของป่าซื้อเห็ดซื้อของฝากเนาะ
ของตามฤดูกาล
ของตามฤดูกาล
จากหัวจากสวน
เออ พูดอ่ะมีฮอดกีโปมแมงจีนูน
แมงกี้โปมก็มี
มีหมด เออ
แต่ว่ามื้อนี้กี้โปมมัน
หน่อไม้บักนาวบักอือบักโตนบักม่วง มีซุอย่างซุแนว <chuckles> เอาฝากพี่น้องครับ
ยังมีเราผลไม้
ผู้ใดผ่านมาทางเส้น
สารคาม
สารคามวาปีอย่าลืมแวะ
ขายเพิ่น
ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
นี่ให้เพิ่นเด้อ